นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเปิดใจครั้งแรกกับมดดำคชาภาผ่านรายการคุยแหลกแดกดึกถึงวินาทีที่ถูกขับไล่ออกจากประเทศเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 66 นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้เข้ามาพูดคุยและเปิดใจต่อความรู้สึกผ่านรายการคุยแหลกแดกดึกกับพิธีกรฝีปากกล้ามดดำคชาภาโดยพูดถึงประเด็นทางการเมืองที่ยิ่งลักษณ์เคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอยู่ณขณะนั้นตลอดจนความคิดเห็นเกี่ยวกับการเมืองในปัจจุบันนอกจากนั้นยิ่งลักษณ์ยังได้เปิดเผยความรู้สึกวินาทีที่ตนเองต้องลงจากตำแหน่งโดยช่วงหนึ่งของการสัมภาษณ์มดดำนั้นได้หยิบยกประเด็นคลิปไวรัลถ้าหากใครเติบโตมาในช่วงนั้นคงจะจำคลิปนี้ได้ดีที่ยิ่งลักษณ์เคยพูดต่อหน้าสื่อมวลชนและประชาชนด้วยประโยคว่าดิฉันก็ถอยจนไม่รู้จะถอยยังไงแล้วโดยเจ้าตัวนั้นได้เปิดเผยเบื้องหลังและความรู้สึกที่มีต่อคลิปนั้นว่ายังไงก็ยังถึงนึกความรู้สึกวันนั้นวันนั้นมันก็สุดๆคือเราก็พยายามทุกอย่างอะไรที่เป็นเงื่อนไขของความขัดแย้งเราก็พยายามปลดให้ในสิ่งที่เราทำได้แต่ว่าพอปลดไปปลดมาก็ยังถูกไล่ถูกไล่อย่างรุนแรงเราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนไทยด้วยกันเราไม่อยากเห็นภาพของคนไทยด้วยกันขับไล่กันออกไปขนาดนี้เราไม่มีโอกาสได้พูดมันอัดอั้นอยู่ข้างในวันนั้นมันจึงเป็นภาพนั้นหลังจากแถลงข่าวเสร็จก็ไปร้องไห้ต่อเราก็พยายามกลั้นที่สุดแล้วถ้าเป็นผู้หญิงก็คงร้องไห้วันนั้นมันเหมือนเรากำลังขับรถอยู่แต่อยากปล่อยพวงมาลัยแล้วแต่มันปล่อยไม่ได้เพราะรถยังขับเคลื่อนอยู่ฉะนั้นเราต้องประคองรถคันนั้นไปแม้ว่าจะเจอถนนลูกรังเราก็ต้องอยู่จนวันที่ไม่ไหวถึงออกมาบอกว่าดิฉันจะยอมตายบนสนามประชาธิปไตยนอกจากนั้นมดดำยังได้ถามถึงความรู้สึกว่าอยากกลับบ้านหรือไม่ยิ่งลักษณ์ตอบว่าอยากกลับบ้านเพราะถือเป็นบ้านเกิดแต่ยังไม่รู้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับโชคชะตาที่ลิขิตว่าจะกำหนดให้ได้กลับบ้านหรือไม่แต่วันนี้ต้องอยู่ให้ได้ต้องปล่อยวางและรอจังหวะเวลาในอนาคตซึ่งหากย้อนเส้นทางทางการเมืองของยิ่งลักษณ์นั้นต้องบอกว่าเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกและคนเดียวของประเทศไทยดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 ต่อจากนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะตอนนั้นยิ่งลักษณ์ทำหน้าที่ด้วยวัยเพียง 44 ปีซึ่งถือเป็นนายกรัฐมนตรีไทยที่อายุน้อยที่สุดในรอบกว่า 60 ปีนอกจากนี้ยังเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรคเพื่อไทยกรรมการและเลขานุการมูลนิธิไทยคมอีกด้วย